ถ้าคุณเคยเป็นเด็กที่ไม่กล้ายกมือตอบคำถามในห้องเรียน ที่นั่งเงียบแม้ในใจมีคำตอบ หรือที่รู้สึกว่าคำพูดของตัวเองมันไม่ดีพอ จนไม่กล้าพูดออกไป คุณอาจเข้าใจหัวใจของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าโซฟี วันนี้ฉันจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวเล็กๆ แต่ลึกซึ้งของเด็กหญิงที่เริ่มต้นจากความกลัว ก่อนจะค่อยๆ เปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลัง ด้วยหินสีเหลืองก้อนหนึ่ง ที่ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่มันเตือนใจให้เธอเชื่อในตัวเอง โซฟีเป็นเด็กหญิงอายุ 12 ปี ที่น่ารักและจิตใจดี แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเงา ไม่ใช่เพราะใครมองข้ามเธอ แต่เพราะเธอมองข้ามคุณค่าในตัวเอง ทุกครั้งที่คุณครูถามคำถาม มือของโซฟีจะสั่นเล็กๆ ใต้โต๊ะ หัวใจเต้นแรง แต่เสียงในใจกลับพูดว่า อย่าพูดเลย เดี๋ยวจะผิด อย่าแสดงความเห็นเลย เดี๋ยวคนอื่นจะหัวเราะ เธอไม่ใช่คนไม่ฉลาด แต่ความกลัวทำให้เธอไม่กล้าที่จะฉายแสง และเพราะไม่กล้า คะแนนการเรียนจึงตกลง คุณครูเริ่มสังเกตเห็นเธอเงียบผิดปกติและดูเศร้า วันหนึ่ง คุณครูจึงพาเธอไปห้องสมุดของโรงเรียน ที่นั่นมีคุณยายคนหนึ่งทำงานเป็นบรรณารักษ์ หญิงชราผมขาวใส่แว่นกลม ยิ้มละมุน ที่ดูเหมือนรู้ทันความรู้สึกของเด็กได้ตั้งแต่แรกเห็น หนูชื่อโซฟีสินะ คุณยายทักขึ้น ก่อนจะเดินไปหยิบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งจากชั้นวาง มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอัญมณีและพลังงาน เธอเปิดไปยังหน้าที่มีภาพของหินก้อนหนึ่ง สีเหลืองทอง แล้วพูดว่า นี่คือหินซิทริน มันไม่ได้มีแค่ความงาม แต่มันมีพลังแห่งความมั่นใจอยู่ข้างใน โซฟีฟังเงียบๆ ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่รู้สึกแปลกดี เหมือนหัวใจอบอุ่น คุณยายยื่นหินซิทรินให้เธอเป็นของขวัญเล่าว่ามันเป็นหินที่ใช้ปลุกพลังงานบวก ช่วยให้จิตใจเข้มแข็ง และกล้าที่จะเปล่งเสียงของตัวเอง พกมันไว้กับตัว คุณยายบอก และทุกครั้งที่รู้สึกกลัว ให้หลับตา จับมันไว้ แล้วจินตนาการว่าแสงสีทองจากหินกำลังไหลเข้าสู่ใจของหนู เติมพลัง เติมแสง เติมความกล้าเข้าไปทีละนิด ตั้งแต่วันนั้นโซฟีพกหินซิทรินไว้ในกระเป๋าเสื้อทุกวัน ในตอนแรกเธอยังกลัวเหมือนเดิม แต่เมื่อความกลัวมา เธอจะล้วงมือเข้าไปจับหินเบาๆ แล้วหลับตาสั้นๆ จินตนาการถึงแสงทองที่ไหลเข้าสู่ใจ เธอเริ่มยกมือตอบคำถามในห้องเรียนครั้งแรก ถึงแม้เสียงจะเบา มือจะยังสั่น แต่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอกล้า และเมื่อคุณครูยิ้มให้ พร้อมบอกว่า ดีมาก แววตาเล็กๆของเธอสว่างขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วันต่อมาเธอกล้าพูดความเห็นในกลุ่ม และพบว่าเพื่อนๆสนใจจริงๆ กับสิ่งที่เธอคิด เธอเริ่มรู้ว่าความคิดของเธอมันมีคุณค่า และมันไม่จำเป็นต้องถูกต้องที่สุด แต่มันมีสิทธิ์ที่จะถูกพูดออกมา ความมั่นใจของโซฟีเพิ่มขึ้นทีละนิด ไม่ใช่เพราะหินซิทรินมีเวทมนต์ แต่มันเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าความกล้าซ่อนอยู่ในตัวเองมาตลอด ผ่านไปหลายเดือน เกรดของโซฟีดีขึ้น แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ เธอเริ่มชอบการเรียนอีกครั้ง เริ่มชอบการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเริ่มยิ้มให้ตัวเองในกระจกทุกเช้า วันหนึ่ง เธอกลับมาหาคุณยายที่ห้องสมุด เธอไม่ได้มาคืนหิน แต่เธอเอาภาพวาดที่เธอวาดขึ้น เป็นภาพหินซิทรินในมือเล็กๆ ที่ส่องแสงสีทอง คุณยายรับภาพไว้แล้วยิ้มเหมือนเดิม ก่อนจะพูดเบาๆว่า หนูรู้ไหม สุดท้ายแล้วหินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่คือหัวใจของหนูที่กล้ายืนขึ้นและเปล่งแสงของตัวเอง ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ ความมั่นใจไม่ได้เกิดขึ้นในคืนเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นจากการกล้าทีละนิด กล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ และกล้าล้มแล้วลุกใหม่ หากเรามีสิ่งเล็กๆ ที่เป็นเครื่องเตือนใจ ว่ามันโอเคที่จะยังไม่เก่ง แต่มันสำคัญมากที่จะกล้าเริ่ม เราจะไม่ใช่คนขี้อายอีกต่อไป แต่เราจะเป็นคนที่กล้าแม้จะยังกลัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกการเติบโต ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ฝากกด Subscribe และกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจ เพื่อที่เรื่องราวแบบนี้จะได้เดินทางไปถึงหัวใจใครอีกหลายคน ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีแสงสว่างอยู่ในตัวเช่นกัน